หลายท่านอาจจะสงสัยว่ากาแฟอร่อยๆ เอ๊ะเขาผสมด้วยนมอะไรกันบ้างนะ เฮ้ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้คลิปสั้นๆครับ อยู่กับซุกยู้ สตูดิโอ by ครูโตโต้ครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำนมผสม เพื่อเอาไปปรุงกับกาแฟในรสเมนูต่างๆนะครับสำหรับการทำนมผสมเพื่อเอาไปผสมกับกาแฟสดและทำเป็นกาแฟเมนูต่างๆ ในราคาตั้งแต่ 30 บาทถึง 400 บาท มาจากการผสมนมที่ถูกต้องครับ การผสมนมวันนี้ทริคดีๆครับผมแชร์กันปันสุขอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามซุกยู้ สตูดิโอ by ครูโตโต้ด้วยนะครับ วัตถุดิบก็ไม่ยากไม่มากไม่มายครับผมมี 2 ประเภทครับ นมข้นจืดและนมข้นหวานครับ วันนี้ผมจะใช้นมข้นหวานยี่ห้อตามะลิ 2 ป๋องครับ ผสมกับนมข้นจืดของคาร์เนชั่น 1 ป๋องครับ อัตราส่วนคือนมข้นหวานตามะลิ 2 ป๋อง ผสมกับนมข้นจืด คาร์เนชั่น 1 ป๋องเท่านั้นเองครับ ไปดูวิธีการผสมกันเลยครับผม ครับผมวัตถุดิบของเรานะครับ มีนมข้นหวานตามะลิ 2 ป๋องครับผม แล้วก็นมข้นจืดตาคาร์เนชั่น 1 ป๋องครับ อุปกรณ์ต่อมานะครับ ก็เตรียมเหยือก ล้างทำความสะอาดอย่างดี แล้วก็เตรียมไว้ใส่นมผสมครับ ลำดับต่อมาก็เป็นที่เปิดนมครับ เปิดฝาป๋องนมนะครับ ก็หาได้ทั่วไปครับ หรือใครไม่มีก็ใช้มีดได้ครับ ลำดับต่อมาก็จะเป็นกระบอกพลาสติกนะครับ เมื่อผสมนมเสร็จแล้วเราก็นำนมเก็บไว้ในกระบอกนี้และเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับผม นมจะได้ไม่เสียง่ายนะครับ มาเริ่มต้นเปิดฝาป๋องนมนมข้นหวาน ยี่ห้อตามะลิกันป๋องแรกเลยครับ ครับผมแล้วเราก็เทนมลงเหยือกนะครับ เตรียมผสมนะครับ ก็ใช้ช้อนนี่แหละครับ ตักออกมาให้หมดครับเสียดายครับผมนมแพงครับ ใช้ทุกหยดให้มีคุณค่านะครับ ป๋องที่2ต่อกันเลยครับ เทป๋องที่2ลงไปครับ ใช้ช้อนตักให้หมดนะครับ ลำดับต่อมาก็เป็นนมข้นจืดตาคาร์เนชั่นนะครับ หมดแล้วครับ ลำดับต่อไปง่ายๆครับผมก็ใช้ช้อนคนให้เข้ากันครับ ซึ่งนม2ตัวนี้คนไม่ยากนะครับใช้เวลาคนไม่นานนะครับ ตอนคนตอนแรกมันก็ออกหนืดๆมือนิดนึงนะครับแต่พอนมเข้ากันแล้วนะครับผมเวลาคนไปมันก็จะลื่นครับไม่หนืดครับก็จะคนง่ายครับนี่ครับผมเริ่มแล้วครับเริ่มเข้ากันดีแล้วครับ เรียบร้อยครับหลังจากนั้นเราก็เทจากเหยือกนี้ ใส่กระบอก อเนกประสงค์ได้เลยนะครับ นมผสมของเรานะครับ1เหยือกนะครับมีอัตราส่วนประมาณ1ลิตรนะครับ ก็จะใส่กับกระบอกรุ่นใหญ่ตรงนี้ได้พอดีพอดีเลยนะครับก็ปิดฝาไว้ครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับนมผสมของเรานะครับจากนมข้นหวาน2ป๋อง ผสมกับนมข้นจืด1ป๋องก็กลายเป็นนมผสมนะครับเพื่อเอาไปผสมกับกาแฟสดและทำเป็นกาแฟเมนูต่างๆครับหลังจากนั้นเราก็นำนมผสมนี้ไปแช่ตู้เย็นไว้จะได้เก็บไว้ใช้นานๆนะครับกาแฟดังกาแฟดีกาแฟอร่อยมาจาก จุดตรงนี้แหละครับเริ่มต้นคือนมผสมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ EP หน้าผมจะพาไปรีวิวถ้วยโมกาพอตยี่ห้ออะตอมพร้อมกับทำเอสเปรสโซ่เย็น 16 ออนซ์ 1 แก้วผสมกับนมผสมตัวที่เราทำตัวนี้นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนมีความสุขมากมายร่ำรวยทุกท่านครับสวัสดีครับ